ลูกสาวฉันจบมหาลัยดัง การงานก็ดีมาก
ฉันท้องค่ะ
ฮะ
แต่ว่าวันนี้เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ดังนั้น คุณรังเกียจไหม
ไร้สาระก่อนนัดบอกว่าเป็นสาวแรกรุ่นนำเป็นของใช้แล้วค่าสินสอดยังตั้ง300,000พวกบ้าเอ้ย
อย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าไปสิจี้เถียนเถียนแกพูดว่าอะไร แกรู้ไหมว่าเงินสินสอดนี่ เอาไว้ให้พี่ชายแกซื้อบ้านนะ
หนูท้องจริงๆ
แกไปมั่วกับใครมา
Room service ค่ะ
ช่วยผมด้วย ขอร้องล่ะ ช่วยผมด้วย
แบบนี้ฉันก็ไม่ต้องแต่งงานแล้วใช่ไหม
ฉันถามแกอยู่นะ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ให้เขาจ่ายค่าสินสอดนี้มา
หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เรื่องท้อง หนูบอกคนอื่นไปแล้ว ต่อไปแม่อย่าหวัง จะเอาหนูไปขายได้ราคาอีก
ลูกทรพีออกไปซะ ต่อไป ห้ามกลับมาที่นี่อีก
ลูกรัก ขอบคุณที่ช่วยแม่ให้พ้นจากพันธนาการของครอบครัวนี้ แม่ยินดีต้อนรับลูกนะ ตูตูลูกไปรอตรงนั้นก่อนนะมามีคุยกับป้าเขาก่อนนะจ๊ะ
รับทราบครับหมามี
นี่จี้เถียนเถียนเธอเป็นอะไรของเธอ ค่าเช่าค้างมา1 อาทิตย์แล้วแค่2,000เองเมื่อไหร่เธอจะจ่าย
พี่คะ คือว่างานออกแบบของฉันลูกค้ายังไม่จ่ายเงินให้ พอเงินเข้าฉันจะรีบโอนให้พี่ทันที
ถ้างั้น3 วัน ถ้ายังจ่ายไม่ได้ฉันจะยึดห้องคืนฉันให้เช่าไม่ได้ทำเพื่อการกุศล
คุณลุงซื้อลูกโป่งไหมครับ
ขอบใจนะหนูลุงไม่ซื้อ
พ่อเรารอแป๊บหนึ่งมู่ไปก็จะมาแล้ว
โอ้ ยตอนนี้ฉันไม่อยากเจอเขาแล้วข้างนอกลือกันว่าเขาจะไม่มีลูกสืบสกุลแกก็ไม่ใส่ใจตระกูลเรามีลูกชายคนเดียวมา10 รุ่นแกเป็นพ่อไม่รู้จักช่วยจับตาดูเขาหน่อย
พ่อก็รู้นี่ครับมู่ไปตั้งแต่เด็กแมวยังเลี้ยงตัวผู้เลยผมจะไปหาเมียที่ไหนมาคลอดหลานได้ผมยังสงสัยเลยว่าเขาไม่ชอบผู้หญิง
ถุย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 เหลวไหลเหลวไหลพูดอะไรเหลวไหลโอ้ยพระโพธิสัตว์คุ้มครองด้วยได้โปรดคุ้มครองหลานชายผมมีเหลนชายตัวอ้วนขาวน่ารักให้ผมเร็วๆด้วยเถอะ
อุ้ย พ่อไหว้อันนี้ไม่ได้ผลหรอกนี่มันพระของเล่นมู่ไปซื้อมาหลอกพ่อต่างหาก
พระของเล่นเหรอ
ใช่สิ
คุณปู่ซื้อลูกโป่งไหมครับ
โอ้ มาใกล้ๆสิ เด็กคนนี้ทำไมหน้าเหมือนมู่ไปตอนเด็กเป๊ะเลยหรือว่าพระของเล่นก็ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โอ้ โอ้โห มู่ไปดูเร็วลูกชายแก โอ้ ฉันมีเหลนชายแล้ว <laughs>
คุณปู่สุ่มเจอเด็กคนไหนข้างทางก็บอกเป็นลูกผมมันเกินไปแล้ว
ลูกหลานตระกูลเจียงของเรามีปานที่แขนซ้าย
ใช่ ไม่ผิดแน่นี่คือลูกหลานตระกูลเจียงเราตระกูลเจียงเรามีทายาทแล้ว <laughs>
แย่แล้วพวกเขาเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าเนี่ย อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหลนชายฉัน
ปู่เลิกเล่นได้แล้ว
โชคดีที่ไวพอ ดึงผมเด็กมาได้เส้นหนึ่งรีบเอาไปโรงพยาบาลตรวจ DNA เลย
คุณปู่ผมมีงานที่บริษัทไม่ว่างเล่นกับพวกปู่แล้ว
ไอ้เด็กบ้าอะไรสำคัญกว่าเหลนชายของฉันอีกแกอยู่ตรงนี้อย่างสงบเสงี่ยมเถอะ
ผลออกแล้วครับ
ฮะผลออกมาแล้วขอผมดูหน่อย
ฉันดูก่อนฉันดูก่อนฉันดูก่อน
<laughs>
เอา
ลูกชายฉันจริงๆด้วยหรือว่าจะเป็นผู้หญิงเมื่อตอนนั้น
ดูสิใช่เลยเป็นเหลนชายของฉันจริงๆด้วย
อ๋อดูถูกแกไม่ได้เลยแอบทำเรื่องใหญ่โตโดยไม่ส่งเสียง
ยังรออะไรอีกล่ะรีบไปที่สวนสาธารณะพาลูกรักตระกูลเจียงของเรากลับมาตระกูลเจียงเรามีลูกชายคนเดียวมา10 รุ่นนี่เป็นลูกชายคนเดียวของมู่ไป
พี่คะซื้อลูกโป่งไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
มามี
ตูตู
อืม อืมอืม
ตูตู ลูกหิวใช่ไหม
ฮะ มามีผมเอาหมันโถมาด้วย อืมฮะมามีแค่ดมเฉยๆก็กินได้แล้ว อืม อืมอืม
ตูตู เราหมามีได้ค่าจ้างนะจะพาไปกินของอร่อยเลย
อืมมามีหมันโถหวานๆก็อร่อยแล้วครับ
แยกกันหาครับ
ครับ
หมามี
โอ๊ย
ขอโทษครับจำคนผิด
คุณเจียงครับยังไม่เจอครับ
หาต่อไป ต่อให้พลิกแผ่นดินก็ต้องหาลูกผมให้เจอ
ครับ
คุณเจียงการประชุมบอร์ดประจำปีจะเริ่มในอีก1 ชั่วโมงคุณห้ามขาดนะครับ
ผมกลับบริษัทก่อน พวกคุณหาต่อไป
ครับ
ตอนนี้ฉันเหลือเงินไม่กี่ร้อยแล้วค่าเช่าก็จ่ายไม่ได้เจียงซื่อกรุ๊ปค้างค่าออกแบบฉันมาเป็นปีแล้วเมื่อไหร่จะจ่าย
คุณมีออเดอร์เข้าใหม่ค่ะ
เอ๊ะต้องไปส่งอาหารแล้ว ออเดอร์จากเจียงซื่อกรุ๊ป ถ้างั้นฉันไปทวงค่าออกแบบได้แล้วสิตูตูไปเราไปส่งอาหารกัน
เย้
มา
อืม ฮะ
ตูตูเดี๋ยวหมามีไปส่งอาหารลูกรอหมามีตรงนี้ดีไหม
อืมหมามีวางใจได้เลยผมจะไม่วิ่งซนแน่นอน
เด็กดีมา พี่รปภ.ฉันมาส่งอาหารรบกวนพี่ด้วยดูเด็กคนนี้หน่อยได้ไหม
อืม
ส่งเสร็จจะเดินเพ่นพ่านนะครับเจียงซื่อกรุ๊ปไม่ใช่คนธรรมดาจะเข้าออกได้ง่ายๆ
ขอบคุณค่ะพี่
ว้าวที่นี่ดูหรูหราจังเลยถ้าผมโตขึ้นทำงานที่นี่ได้หมามีก็ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้แล้ว
เจียงซื่อกรุ๊ปมีแต่คนเก่งๆเด็กอย่างหนูช่างกล้าฝันจริงๆนี่คุณเจียงมาแล้วนี่หนูรีบไปรีบไปรีบไป
หืม อ้าย อ๋อ ว้าว รถเยอะจัง ถ้าผมมีสักคันก็คงดี มามีส่งอาหารก็ไม่ต้องตากแดดตากลมแล้ว
นี่มันจี้เถียนเทียนไม่ใช่เหรอ
คุณหนูหวี
จืออิน พวกเธอรู้จักกันเหรอ
เธอคนนี้น่ะเป็นลูกสาวแม่บ้านบ้านฉันโตมาในห้องใต้ดินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ เมื่อก่อนแม่ฉันยังชมว่ามีพรสวรรค์ด้านการออกแบบมากกว่าฉัน ไม่คิดว่าตอนนี้จะตกอับมาส่งอาหาร <laughs> อย่างเธอน่ะไม่คู่ควรขึ้นลิฟต์เดินขึ้นบันไดไป
ที่ฉันจะไป คือชั้น19นะ อีกอย่างเจียงซื่อกรุ๊ปก็ไม่ได้มีกฎว่าคนส่งอาหารจะขึ้นลิฟต์ไม่ได้นี่
ตัวเธอมีแต่กลิ่นเหงื่อเหม็นจะตายอีกอย่างนะชีวิตส่วนตัวเธอมันไม่ดีขึ้นลิฟต์เดียวกันกับเธอจะติดโรคอะไรไหมเนี่ย
ถ้าไม่อยากขึ้นลิฟต์เดียวกับฉัน เธอก็ไปขึ้นตัวต่อไปสิ
เธอคู่ควรให้ฉันรอเหรอ
คุณหนูอุ๋ยพวกเราไม่เจอกันตั้งหลายปีทำไมยังเอาแต่หาเรื่องฉันอยู่ได้เป็นเพราะเมื่อก่อนคุณนายอุ๋ยชมฉันน่ะเหรอ
ฉันก็แค่พูดความจริง เธอคลอดเด็กเหลือขอออกมาไม่ใช่หรือไงล่ะ
ฉันบอกแล้วไงตัวไม่ใช่เด็กเหลือขอ
แม้แต่พ่อของลูกตัวเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครไม่ใช่เด็กเหลือขอแล้วเป็นอะไรไปพ้น
ผู้หญิงคนนี้ กลิ่นของผู้หญิงคนนี้ทำไมคุ้นเคยจัง
จี้เถียนเถียนเธอทำอะไรอ่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษฉัน
ผู้ส่งอาหารอย่างเธอยังกล้ามาคลอเคลียพี่มูไปทำเสื้อผ้าก็สกปรกเธอจะชดใช้ได้เหรอ
อาชีพไม่แบ่งชนชั้นสูงต่ำ อย่าลืมนะ คุณทัตกุลคุณก็เริ่มจากเก็บของเก่าเหมือนกัน
ฉัน พี่มูไปคุณอย่าถูกสภาพน่าสงสารของหล่อนหลอกเอานะหล่อนคลอดลูกทั้งที่ยังไม่แต่งงานชอบอ่อนผู้ชายที่สุด
ผมไม่มีความสนใจเรื่องส่วนตัวของคนอื่น ไม่มีงานทำเลยว่างมากหรือไง
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไร
คุณเจียงครับเนคไทของคุณ คงจะเผลอทำเปื้อนตอนอยู่ข้างนอก งานเลี้ยงจะเริ่มแล้วเปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ฉันช่วยคุณได้ค่ะ คุณก้มลงมาหน่อย ชุดสูทของคุณสีเฉดเดียวกันกับผ้าของฉันพอดี
ขอบคุณ
ขอโทษนะคะ ปกติฉันอยู่บ้านจัดเสื้อผ้าให้ลูกชายจนชินแล้ว ก็เลยเผลอปัดชุดให้คุณนะคะ
ไม่เป็นไร
คุณยังสาวขนาดนี้มีลูกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตูตูอายุ5 ขวบแล้ว
5 ขวบ คำนวณดูแล้วลูกชายฉันก็5 ขวบแล้วเหมือนกัน
ตูตูหม่ามี้อยู่ตรงนี้
ออเดอร์ของคุณจะเกินเวลาแล้วค่ะ
ขอโทษนะ ฉันไปก่อนนะคะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวนี่เหนื่อยจัง เป็นลูกของเขาคงน่าสงสารน่าดู
ลูกชายฉันน่ารักขนาดนั้น ไม่รู้ว่าจะสบายดีไหม เพิ่มความเข้มข้นค้นหาทั่วเมือง ต้องหาให้เจอโดยเร็ว
อาหารของคุณค่ะ โชคดีที่ไม่เกินเวลา ผู้จัดการช่วยอยู่ไหน ฮะ ผู้จัดการชุย
เถียนเถียน เธอมาได้ยังไง
โครงการที่คุณจ้างฉันทำมันตั้งปีหนึ่งแล้ว คุณดูสิคะว่าค่าออกแบบเมื่อไหร่จะจ่ายให้ฉัน
อ๋อ มาทวงค่าออกแบบนี่เอง
ค่ะ
เรื่องนี้ เออ
ผู้จัดการชุย ยังไงเจียงซื่อกรุ๊ปก็เป็นบริษัทมหาชนใช่ไหม คุณคงไม่อยากให้เกิดเรื่องเอื้อฉาวว่าไม่จ่ายค่าจ้างใช่ไหมล่ะคะ
เฮ้ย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 ใครบอกว่าจะไม่จ่ายฉันยุ่งจนลืมไปเลยต่างหากล่ะเอาอย่างนี้ตอนนี้ฉันรีบประชุมพรุ่งนี้บ่ายฉันนัดลูกค้าที่โรงแรมเสียงเฟิงเธอมาหาฉันนะฉันจะจ่ายให้
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม
จี้เถียนเถียน คิดไม่ถึงว่าเธอจะทำงานในสายงานออกแบบจริงๆ <laughs> โรงแรมเสียงเฟิง ฉันจะต้องทำให้เธออยู่ในวงการออกแบบไม่ได้อีกต่อไป
ตูตู
มามี
แดดร้อนไหม
มามีเหนื่อยไหมดื่มน้ำไหมครับ
อืม
มามีผมนวดหลังให้
นั่นอะไรอะ
อืม
ได้ยินว่าคุณเจียงมีทายาทแล้วกำลังตามหาคุณชายน้อยทั่วเมือง
โอ้โห เกิดมาในกองเงินกองทองจริงๆด้วย
ดูสิบนจอใหญ่มีรูปคุณชายน้อยด้วย
เบลอขนาดนี้ใครจะไปดูออกล่ะ
จริงด้วยน่าเสียดายจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราช่วยพวกเขาหาคุณชายน้อยคนนั้นเจอได้หม่ามีก็จะได้เงิน10 ล้าน จะได้ไม่เหนื่อยขนาดนี้แล้ว
นั่นสิ ไม่ต้องง้อผู้จัดการชุยให้จ่ายเงินด้วย
หมามีผู้จัดการช่วยให้เงินหมามีแล้วหรือยังครับ
ใช่ ผู้จัดการชุยบอกว่าพรุ่งนี้จะให้เราหมามีจ่ายค่าเช่าห้องจะได้พาลูกไปกินของอร่อยดีไหม
ดีครับ
ไป
คุณท่านเจียงนี่คือข้อตกลงการโอนหุ้นครับ
อืม
แค่หาคุณชายน้อยเจอแล้วพิมพ์ลายนิ้วมือก็จะมีผลทันที
อืมไม่เลวไม่เลวตามนั้นเลย <laughs> ถึงตอนนั้นเหลนชายของฉันต้องสนิทกับฉันมากที่สุดแน่นอน
พ่อ spoil เด็กเกินไปแล้ว
แกเข้าใจอะไรนี่คือลูกรักของตระกูลเจียงเรานะฉันไม่ให้เขาแล้วจะให้ใคร ไอ้นี่
คุณเจครับเตรียมข้อตกลงการโอนเรือยอชต์และวิลล่ารวมถึงเครื่องบินส่วนตัวพร้อมหมดแล้วครับ ตอนนี้แค่รอคุณชายน้อยกลับมา
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย แกเนี่ยนะกล้ามาแย่งความรักจากฉันแก
พ่อ
ใครให้แกแย่ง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 
พ่อพ่อจ๋าพ่อจ๋า เจียงมู่ไป แกหาหลานชายฉันเจอหรือยัง
ยังครับ
โธ่ นี่หลานชายแกช่วยใส่ใจสักหน่อยได้ไหม คุยกับแกก็ไร้ประโยชน์ไปเราไปกันเถอะ
ไปไหนครับ
ไปรอจับกระต่ายไงเราจะไปสวนสาธารณะรอเหลนชายฉันโอ้ไอ้นี่ไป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 
ไป คุณเจียง มีข่าวคุณชายน้อยแล้วครับ
อยู่ไหน
10 นาทีที่แล้วมีคนบอกว่าคุณชายน้อยอยู่ที่โรงแรมเสียงเฟิง
เตรียมรถ ไปเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการชุย
อ้าวเถียนเถียนมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับคุณอาชุย
ฉันให้เธอมาเธอพาเด็กมาทำไม
อ๋อ คุณไม่ได้บอกว่าห้ามพาเด็กมานี่คะ คุณดูสิคะเงินนั่นคุณจะจ่ายให้ฉันเมื่อไหร่คะ พวกเราตอนนี้ต้องการเงินจริงๆอะ
อ๋อ ขั้นตอนการเบิกจ่ายของบริษัทใหญ่ๆมันช้าอยู่แล้ว ถ้าเธออยากได้เร็วๆก็ให้เด็กไปรอข้างนอกก่อน เราคุยกันตามลำพัง
คุณ จะทำอะไรอ่ะ
เธอหลบอะไร อยากได้เงินไม่ใช่เหรอ แค่เธอทำให้ฉันพอใจเงินก็เข้าบัญชีพรุ่งนี้เลย
ห้ามแกล้งหมามีของผมนะ
โอ้ยไปเพราะเจ้าเด็กเหลือขอ
ผู้จัดการขอโทษนะคะ เด็กไม่รู้เรื่อง คุณอย่าถือสาเด็กเลยนะคะ
ดี เขาไม่รู้เรื่อง เธอน่าจะรู้เรื่องนะ ถ้าวันนี้เธอทำให้ฉันพอใจก็ไม่ต้องพูดถึงค่าออกแบบ ให้สองเท่าก็ไม่มีปัญหา
คุณพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ เรามีธุระ ขอตัวก่อน
เฮ้ยจี้เทียนเทียนอย่าทำตัวไม่เจียมกะลาหัวนะมานี่ ไหนๆก็มาแล้ว เข้าไปในห้องฉันสิ ไปไปไปเด็กบ้านี่
เสียงอะไร
ฟังจากเสียงเหมือนมาจากสระว่ายน้ำทางนั้นครับ หรือว่าคุณชายน้อยกำลังว่ายน้ำ
ไปดูกัน
มามี
มามีจะไปช่วยลูกเดี๋ยวนี้
นี่แกถอยไป พวกแกจับมันไว้
มามี
คุณนายชัย ลูกชายฉันกับสามีคุณไม่เกี่ยวข้องกันจริงๆ ลูกชายฉันว่ายน้ำไม่เป็น เขาจะจมน้ำตายจริงๆนะคะ ฉันขอร้องคุณล่ะ
ที่รัก เด็กคนนี้ไม่เกี่ยวกับผมจริงๆนะ อย่าให้เกิดเรื่องถึงตายเลย
เขาตกลงไปเอง จมน้ำตายเกี่ยวอะไรกับฉัน แม้ว่าเด็กคนนี้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่หล่อนแต่งตัวแบบนี้มาปรากฏตัวต่อหน้าคุณ หล่อนก็ต้องชดใช้ พวกแกทุกคนฟังให้ดีนะ จับหล่อนไว้ วันนี้ใครก็ห้ามช่วยเด็กคนนี้ขึ้นมา
มามี
ไม่อย่างนั้นฉันจะเอาชีวิตพวกแก
มามี
ฉันขอร้องคุณนายชัยรีบช่วยลูกชายฉันขึ้นมาเถอะค่ะ
แกทำเป็นน่าสงสารให้ใครดู คนอย่างแกฉันเห็นมาเยอะแล้ว แกแต่งตัวแบบนี้มาปรากฏตัวต่อหน้าสามีฉัน วันนี้แกไม่อ่อยเขา พรุ่งนี้แกก็จะอ่อยเขาอยู่ดี แกดูให้ดีๆซะ นี่คือผลจากการที่แกยั่วยวนสามีฉัน แกจะเป็นบทเรียนให้ดี
ตูตู ถ้าลูกชายฉันเป็นอะไรขึ้นมา ฉันจะสู้กับแกให้ตายเลยนะ
สู้กับฉันงั้นเหรอ อย่างแกเนี่ยนะ แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร
ตูตู ปล่อยฉันนะ
พ่อของเด็กเหลือขอคนนี้คือใคร ให้เขามาช่วยสิ
หยุดนะ รนหาที่ตาย
Click to watch the full episode.